รุ่นแรกนะคะ วันนี้ที่เอามาให้ดูคือ Classic 77 ค่ะ Classic 77 นะคะพี่ๆ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นกระเป๋าเป้ทรงมินิมอลมินิใจนะคะ และสามารถที่จะถอดสายได้ด้วยนะคะ เอาใจสาวๆ บางวันที่เราเนี่ยอยากจะสะพายแบบนี้ของมือ ก็สวย หรือบางวันที่เราอยากจะสะพายเป็นเป้ ก็ดูดี แล้วที่สำคัญพอมันเป็นสายแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ เราสามารถจะดีไซน์สะพายได้ 7 แบบ 7 สไตล์เลยด้วย ทีเนี้ยเดี๋ยวมารีวิวไปพร้อมกันตัวนี้นะคะ เขาจะมีดีไซน์ที่ถ้าพี่ๆสังเกต โค้งมนน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นเงียบได้แต่ว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็ดูละมุนแบบมินิมอลนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีช่องจัดเก็บด้านในนะคะ ถึง 21 ช่องเลยนะ 21 ช่องเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวบอกราคาเต็มก่อนปกติสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเป้เนาะ 2,890 บาท แต่ในการเซลล์วันนี้เนี่ยไอแอบกระซิบเลยว่าลดเยอะแบบสุดๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมารีวิวข้างในให้ดูแบบอันที่มีของแล้วนะคะ มีไหมนะถ้าไม่มีเดี๋ยวไอเปิดข้างในให้ดูเลยละกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆรอบนี้เขามาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยก็คือมี 5 สีนะคะ สีนี้ที่ไอถืออยู่เรียกว่า Dusty Blue นะคะ จะเป็นสีที่แบบสีฟ้าน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นพาสเทลเนาะทีนี้เดี๋ยวรีวิวนิดนึงนะคะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดปุ๊บนะคะ พี่ๆจะเป็นช่องเหมือนโล่งๆใช่ปะแต่ด้านในไอขออนุญาตให้ดูเนาะเขาจะมีเป็นช่องสำหรับใส่พวกลิปสติกโซน cosmetic แล้วด้านหน้าตัวนี้นะคะ มีช่องใส่ลิปสติกเนี่ยนะคะถึง 3 ช่อง ยาดมก็ใส่ได้นะแบบนี้นะคะ หรือเรามี mouth spray เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นกันด้านหน้าตรงนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญก่อนจะไปช่องหลักด้านข้างทั้งสองฝั่งตัวนี้เนาะไม่ใช่ช่องยางยืดนะคะ แต่จะเป็นช่องสำหรับเราใช้ใส่ของได้ พวกขวดน้ำขวดเล็กนะคะ กล่องแว่นเนาะหรือว่าพี่ๆบางคนถ้าเกิดว่าเรามีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัวร่มพกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะคะแล้วก็ใส่ได้ไปเลย ทีนี้เดี๋ยวให้ดูช่องหลักนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูช่องหลักนิดนึงเนาะตัวนี้เนี่ยนะคะ ในช่องหลักมีอะไรบ้างหนึ่งคือสายอ่ะพี่ๆรู้ป่าวว่ารุ่นเนี้ยพิเศษมากเพราะเขาแถมสายมาให้เรา3เส้น บางคนลูกค้างงว่าอ้าวเป้เนี่ยมันก็มีสายเป้ก็พอแล้วไหม Hadara บอกไม่ Hadara ขอแจกเป็นสาย crossbody แถมให้ด้วย คือคุ้มไหมพี่ๆเป้1ใบสะพายแบบนี้ก็ได้สะพายเป็นแบบเป้ก็ได้ และยังมีสาย crossbody อีก จึ้งไหมนะคะ ถ้าจึ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงว่าช่องเขาเนี่ยจึ้งมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยช่องด้านในเป็น 360 องศาค่ะ ฝั่งเนี้ยมีช่องล้วงอเนกประสงค์ใช่ไหมคะ ข้างๆเนี่ยจะเป็นช่องยางยืด2ฝั่งแบบนี้ ใส่ของได้เต็มที่เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ด้านบนจะ layer เป็นซิป safety ค่ะพี่ๆ แล้วด้านล่างเขาก็จะมี double layer ตัวนี้นะคะ เป็นช่องใส่ของแปลว่าเราสามารถใส่ของที่ปกติมันจะระเกะระกะในกระเป๋าเราใช่ไหมคะ ใส่ได้รอบทิศทางเลยในรุ่นนี้ และแม้กระทั่งเป็นเป้นะ แต่เราก็มีสายคล้องกุญแจให้ด้วย ไม่ต้องกลัวว่ากุญแจจะหาไม่เจอเลยสำหรับรุ่นนี้นะพีคมากๆ และเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงเนาะ ตอนนี้ด้านหลังก็จะมีอีกช่องหนึ่ง ตรงไหนมีช่องจัดเก็บได้ Hadara ก็ทำแบบจัดเต็มเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ใส่เนี่ยให้ดู ตอนแรกคิดว่าจะเป็นช่องโล่งๆ พี่ๆดูดีด้านหลัง ลูกค้าได้ไปลูกค้าชอบมาก ตัวเนี้ยมีช่องใส่บัตร 4 ช่องบวกๆเลย ตัวนี้มี 4 ช่องใส่บัตรได้ 4 ใบบวกๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ของนะคะ ด้านข้างตรงเนี้ยได้อีก ถ้าไอแนะนำก็คือแปลว่าเป้ใบนี้ก็ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์แล้วนะคะ คือครบจบเลยอ่ะ เราได้สายไปทั้งหมด 3 เส้นนะคะ จะมีสายเป้ 2 เส้น แล้วก็สาย crossbody ด้วย สวยไหมนะคะ สีนี้ชื่อว่า Dusty Blue เดี๋ยวให้ดูสีอื่นด้วยนะคะ คือรุ่นนี้น่าจะทำสีมาน่ารักมากๆ ใครที่ชอบเป็นแบบว่าพาสเทลหน่อยนะ จะมีรุ่นนี้ชื่อว่าเป็นสีเนี้ยนะคะซึ่ง Smoke Gray นะคะ ซึ่ง Smoke Gray เนี่ยเอาง่ายๆ ส่วนตัวไอเห็นด้วยตาเนื้อเขาจะมีความอมชมพู สวยมาก และ อีกอันนึงเลยตัวนี้จะเป็นสีที่เรียกว่าสี Carnelian Red ค่ะ สวยไหมพี่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสีถัดมากันเลยนะคะ สีถัดมาตัวนี้เราจะมีสีที่เป็นสีที่แบบใส่ง่าย match ง่ายทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ สีแรกตัวนี้จะเป็น dark brown นะคะ เป็นน้ำตาลเข้มและจะมีสีดำ เทียบให้ดูเลยว่าดำกับน้ำตาลเข้มต่างกันประมาณไหนเนาะ นะคะ รุ่นอะไรชื่อว่ารุ่น Classic 77 นะคะ Classic 77 นะคะ เดี๋ยวบอกขนาดนิดนึงเนาะ ขนาดความกว้างนะคะ จากซ้ายไปขวาของน้องเขานะคะ อยู่ที่ 25.4 เซนหรือว่าประมาณ 10 นิ้ว ความลึกของฐานกระเป๋าจุกๆเลยนะ อยู่ที่ 12.7 เซนหรือว่าประมาณ 5 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงคือ 30.5 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 12 นิ้วด้วยกันนะคะ ก็น้ำหนักแค่ 420 กรัมเท่านั้นเอง บอกราคาเลยนะคะ ราคาเต็มเนี่ยคือ 2,890 เนาะ แต่ว่าวันนี้ Mid Year Sale ของเราน้องลด 20%เลยนะคะ ลดเหลือแค่ 2,299 บาท ลดเยอะกว่าส่วนลด VIP อีกนะพี่ๆ อันนี้คือรุ่นแรก Classic 77 ใครตามหาเป้ น่ารัก ดีไซน์สวย มีสายทั้งสายเป้ถอดออกได้ และสาย crossbody ให้เรา รุ่นนี้ต้องจัด นี่คือรุ่นแรกของวันนี้ค่ะ Light Carry 30 เป็น Light Carry รุ่นสุดท้ายที่เราทำออกมา ดีไซน์เขาจะมีความเรียบหรูแล้วก็ทันสมัยมากๆ เป็นกระเป๋าที่เป็นทรงครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะ บอกเลยว่าคือใครที่อยากชอบกระเป๋าหนังๆที่เป็นหนังวีแกนนะคะ อันเนี้ยพี่ๆจะต้อง love เพราะว่าน้อง match ได้กับทุกลุคการแต่งตัวเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านในกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้นะ ก่อนไปด้านในให้ดูปุ๊กปิ๊กก่อนน่ารักมาก ตัวนี้จะเป็นกล่องแบบว่าเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักใส่เศษเหรียญได้ หูฟัง AirPods ใส่ได้ ตัวนี้นะคะ ถอดเข้าถอดออกได้เต็มที่ ทีเนี้ยกระเป๋าทรงครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเปิดมาด้านในนะคะ พี่ๆ รุ่นนี้ได้สายไปเลย 2 เส้น แล้วสายตัวนี้บุแบบหนังน่ารักมาก แล้วนิ่มมาก อันแรกจะเป็นสายสำหรับสะพายขึ้นไหล่ แต่เขาจะมีสาย crossbody ที่เป็นหนังวีแกนตัวนี้แถมให้เราอีก 1 เส้น ให้เราไป match look กับการแต่งตัวได้ดีมากๆนะคะเนาะแล้วก็ด้านในค่ะไอให้ดูด้านใน ปกติเวลาเป็นกระเป๋าแบบนี้พี่ๆจะสังเกตว่ามันก็จะมีช่องแค่อันเดียวแหละนะคะ แต่อันนี้เนี่ยดูค่ะช่องรอบด้านเลยไหมเห็นไหมมีช่องสำหรับใส่ลิปสติกนะคะโน่นนี่นั่นเนาะตัวนี้เนี่ยก็คือมี 3 ช่องใช่ปะแล้วก็ฝั่งนี้มีที่เป็นช่องล้วงอเนกประสงค์เนาะพอพลิกมาอีกฝั่งนึงเนี่ยด้านบนจะเป็น Zip Safety แล้ว Double Layer มีช่องสำหรับใส่ของอีกนะคะ น้องคือจัดหนักจัดเต็มให้เรามากๆจริงๆ แล้วฐานกระเป๋าก็กว้าง มีช่องใส่เขาเรียกว่ามีสายคล้องกุญแจให้เราด้วยนะคะ เห็นเล็กๆ ดูแบบเฮ้ยมันจะจุไหมน้องมีช่องนะคะ 14 ช่องเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกขนาดนิดนึงนะคะ ความกว้าง 25.4 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 10 นิ้วนะ ความลึกคือ 10.2 หรือ 10.2 เซนหรือประมาณ 4 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงน้องคือ 20.3 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 8 นิ้วนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ราคาเต็มไอ้บอกเลยแล้วกันเนาะ จาก 2,490 บาท รอบนี้ ลดถึง 39% 39% เลยนะ เหลือแค่ 1,499 บาท เหลือ 5 สีนะคะ มีอยู่ 5 สีเนาะ นี่คือ Toffee Grey และนี่คือ Peanut ต่างกันยังไง Peanut จะอมน้ำตาลค่ะ Toffee Grey จะเป็นเหมือนเทาควันบุหรี่ โอเคปะนะคะ น่ารักมากๆ แต่ว่าเขายังมีอีกนะ สีวอลนัทนะคะเนาะของ Hadara สวยมาก แล้วก็จะมี Berry Me ด้วย เดี๋ยวเทียบวอลนัทกับ Berry Me ให้ดูนิดนึงนะคะ วอลนัทจะเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลหนังที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้า Berry Me มันจะเป็นมีความเป็นแบบว่าสีแบบแดงอะค่ะ แดงก่ำแดงเลือดนกนะคะทำให้ผิวเราดูผ่องนะ อันนี้ให้ดู สวยนะพี่ๆ จึ้งอยู่นะ และเขาจะมีสีดำด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะเนี่ยเนาะนะคะ จากนะคะ 2490 เหลือ 1499 ลดไปเลยเกือบ1,000 บาท รุ่นที่ 3 ตัวนี้นะคะ ก็คือคลาสสิก 49 ค่ะ เป็นกระเป๋าทรงโถดเนาะที่บอกเลยว่าอยู่เหนือกาลเวลา ใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วแถมข้างในเนี่ยกว้างแบบใส่ของได้แบบจุกๆด้วย อันนี้คลาสสิก 49 นะ ช่องจัดเก็บรุ่นนี้เขามี 21 ช่อง ด้านหน้าก่อนเลยรีวิวให้ดูนะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะทำเป็นโซน cosmetic แบบนี้นะเปิดช่องเปล่าให้ดูเห็นปะจะมีโซนใส่ลิปสติก 3 แท่ง ตรงนี้เป็นโซนที่สามารถใส่ของเครื่องสำอางอะไรของเราเต็มที่ตรงข้างหน้าก็ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูช่องหลักนิดนึงเนาะนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็มีสายแถมให้ทั้งหมดนะคะ อีกหนึ่งสายด้วย คือตัวนี้จะเป็นสายที่เย็บติดเอาไว้สะพายขึ้นไหล่เอาไว้สะพายคล้องแขนเนาะ แต่จะมีสาย crossbody แถมให้ แล้วสาย crossbody เป็นไฮบริด สวยมากนิ่มมากนะคะ ทีนี้ ให้ดูค่ะช่องด้านในเนี่ยดูดินะคะ เห็นไหมมีซิป safety มีช่องลงอเนกประสงค์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งมีช่องเสียบปากกา แล้วก็มีโซนที่เราสามารถใส่ของอะไรได้อีกเนาะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสายคล้องกุญแจให้ ก็คือใบเดียวครบเลย ถ้าส่วนตัวไอซ์แนะนำนะ เพราะว่าฐานกว้างแบบนี้แปลว่าพกของไปทำงานก็สะดวกนะคะ ใส่ของไปไหนก็คือเลิศเลยนะคะดูด้านหลังนิดนึงเนาะ ตัวนี้ด้านหลังจะเป็นนะคะนี่เลย นะคะ จะเป็นช่องที่เราไม่ต้องพกกระเป๋าเงินแล้ว ใส่บัตรใส่แบงค์นะคะ ตรงนี้ก็คือเต็มที่ไปเลย แล้วก็สายนุ่มมากๆ ด้านข้างที่สำคัญตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นช่องใส่ของนะ ทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ ใครมีพวกแบบว่าครีมทามือนะคะ หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดเนาะ ก็สามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็เราก็มีที่เก็บสำหรับของดูแลตัวเองของเราด้วยเนาะ สีนี้สีแรกเรียกว่าสี Sea Foam นะคะ จะเป็นสีที่ Hadara ไม่ค่อยทำออกมาละกันนะคะ มันจะเป็นฟ้าสวยๆกำๆแบบนี้นะคะ และถัดมาเลยเอาใจนะคะ สาวหวานกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นสี Smoke Gray นะคะ สวยเนาะนะคะ Smoke Gray นะคะอ่ะเราไปสีที่ 3 นะคะ สีที่ 3 เรามี Dark Brown ด้วยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นน้ำตาลเข้ม เข้ากับสีผมที่สุด แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ สีดำเนาะ เป็นกระเป๋าที่อยากจะเอาเป็น everyday look แล้วก็ใส่ได้ตลอดใช้ซ้ำได้แล้วมันไม่แปลกนะคะ ราคาเต็มน้องคือ 2,790 บาท ตอนนี้ราคาเซลล์เหลือแค่นะคะ 1,999 บาท ลด 28%รุ่นนี้คือ Classic 78 จะเหมาะกับพี่ๆ แน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะเป็นรุ่นที่หรูหราดูดี แต่ว่าจับต้องได้ดีไซน์คลาสสิกมีเสน่ห์เหนือกาลเวลา บอกขนาดนิดนึงความกว้างจากตรงนี้ไปตรงนี้คือ 34 เซนหรือว่าประมาณ 13.5 นิ้วนะคะ ความลึกของฐานกระเป๋าคือ 10 เซนหรือว่า 4 นิ้วนะคะ ส่วนสูงคือ 22.5 เซนหรือว่าประมาณ 8.7 นิ้ว เดี๋ยวมาดูข้างในไปพร้อมกันนะคะ ทีเนี้ยด้านหน้าตัวนี้นะคะถ้าพี่สังเกตโลโก้จะอยู่ตัวนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บนะคะ พี่ๆจะเจอกับอะไรก่อนนะคะ จะเจอกับช่องที่เราสามารถทำเป็นช่องกระเป๋าเครื่องสำอางไปเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านหน้ามีพื้นที่เหลือๆเลยนะ ใส่ยาดม ใส่ mouth spray ใส่อะไรตรงนี้ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูค่ะนะคะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกใบมีสาย crossbody แถมให้นะคะ เป็นสายไฮบริดแบบนี้นะ นุ่มๆนะคะ แล้วก็นี่เลยข้างบนเป็นซิป safety นะคะ ด้านล่าง double layer มีซิปตาข่ายใส่ของที่เราต้องการเห็นชัดๆ หูฟัง สายชาร์จ power bank อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนะคะ ใส่ใช้ง่ายเลยตรงกลางก็คือมีรุ่นที่เรานะเนี่ยอันนี้เลยมีช่องใส่ปากกา มีช่องนู้นเนี่ยแล้วฐานกว้างมากค่ะ ให้ขอหมุนให้ดูเนาะ ฐานตรงนี้กว้างมากเลยสำหรับ 78 นะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังมีพื้นที่ใช้สอยแบบจัดเต็มเลยนะคะ เพราะว่าช่องด้านหลังเราตีเต็มใบ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเนาะก็อันนี้จะมีช่องใส่บัตรนะคะหรือหลักๆมี 5 สีเนาะสีนี้ที่ไอซ์สะพายอยู่ตัวนี้เรียกว่า Mocha Mousse นะคะน่ารักไหมนะคะน่ารักเนาะและสีที่ 2 ค่ะเป็น Dark Brown นะคะตัวนี้เนาะนะคะ Dark Brown นะคะและสีที่ 3 ตัวนี้ค่ะเขาก็เอาใจนะคะ สาวที่ชอบสีแดงอย่าง Carnelian Red ด้วย สวยเนาะ Carnelian Red อ่ะมันเป็นแดงดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นสีเป็น nude gray นะคะ จะเป็น gray แบบอ่อนๆนะคะเนาะแล้วก็จะมีสีดำคลาสสิกตัวนี้ด้วยนะคะ ราคาเต็มนะคะจาก 2,890 บาทนะคะ ตอนนี้น้องเซลล์เหลือแค่ 2,199 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะถัดมาเลยค่ะ วันนี้ไอมีอีกรุ่นหนึ่งมาให้ดูคลาสสิก 73 นะคะคลาสสิก 73 เนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายของวันนี้ที่เราเอามา Mid Year Sale ในรอบที่ 8 นี้นะคะ ตัวเนี้ยใครที่กำลังหากระเป๋าเอาไป crossbody แล้วก็เหมาะกับวันที่แบบของเราไม่ได้เยอะแต่เราอยากออกจากบ้านแล้วของครบนะคะ ใบเนี้ยต้องมีเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็น crossbody ที่แบบจิ๋วแต่จุนะคะ จิ๋วแต่จุจริงๆ แล้วใช้แบบชีวิตประจำวันได้ดีแล้วก็ง่ายกว่าเดิม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนามาให้ตอบโจทย์การใช้งานในประจำวันของพี่ๆเลยเนาะทุกใบจะแถมน้องปุ๊กปิ๊กคนนี้ไปด้วย นี่เลยทุกใบนะ จะมีสาย crossbody แถมให้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทำเป็นช่องที่เป็นกระเป๋าเงินได้เลย เพราะว่าเขาจะมีเป็นโซนใส่ธนบัตรนะคะ ตรงนี้ก็ใส่บัตรที่เราแบบใช้ทำนู่นทำนี่นะ ได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ช่องที่2นะคะ ช่องหลักจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องหลักจะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เลยมีซิป safety มีปีกกันตกนะคะ ใส่ของได้เป็น gadget ของใช้ส่วนตัวก็ได้ แล้วช่องด้านหลังสุดนะคะ ที่ไม่ใช่ช่องหลักเนาะก็ตัวเนี้ยโอ้โห ดูดิค่ะพี่ๆใส่แทนลิปสติกไปเลยเนี่ยนะคะ ใส่แทนกระเป๋าเครื่องสำอางไปเลย แปลว่าถึงจะเล็กแต่จุแบบนี้นะ คือมันใส่ของได้ครบจริงๆ เครื่องสำอางมี portion เครื่องสำอาง portion ของใช้ส่วนตัว portion ของแบบว่าพี่เป็นกระเป๋าสตางค์เนาะ แล้วก็แบบตัวเนี้ยก็มีสาย crossbody แถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ มีหลายสีด้วยกันเลยนะคะ สีนี้ที่ได้ถืออยู่นะคะ เรียกว่าสี navy นะคะ จะเป็นน้ำเงินเข้มเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจะมี Carnelian Red ด้วยนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะก็น่ารักนะ แล้วก็มีสี Rosewood ด้วยนะคะ Rosewood จะเป็นสีชมพูที่แบบไม่เอะอะสาวกสีชมพูทุกคนต้องมี แล้วก็จะมีสีนี้ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นดำคลาสสิกเลย แต่จริงๆเขาบอกว่ามี nude gray ด้วยเนาะ ยังไงเดี๋ยวไปดูสีดูชื่อเพิ่มเติมได้ตัวนี้เนาะ แต่ว่ามีอยู่ 5 สีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งราคาเต็มของเขานะคะ 2,290 บาท ตอนนี้เขาเอามาเซลล์แล้วค่ะ เหลือแค่ 1,899 บาทเท่านั้นเองนะคะ